ก็ดีบ้า
เอาแล้วนะคะ เรามาติดตามดูสัตว์โลกนะคะ เราวันนี้เราปล่อยคุณครูกลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะ คุณครูเขารู้สึกแบบ ยินดีที่ได้เจอครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูเขามีความสุขกับครอบครัวของเขานะคะ เนี่ยมีพ่อนะคุณครูบอกอ๋อคุณพ่อ ไม่เจอกันมานานเลยคุณพ่อครับ
ไม่ไม่อะไม่อะคุณจิ๊บ คุณครูเป็นคุณพ่อนั่นน่ะเมียมันและนี่คือลูกมัน
อะไรอ อ้าวเหรอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหกิ๊บขอโทษกิ๊บไม่สามารถเข้าใจเผ่าพันธุ์ของคุณครูได้นะคะ จับนมกิ๊บเล็กไปจับนม ลูกสาวคุณครูเฉย คุณครูบอกอ๋อที่รักจ๋า
ร้อน
สามีกลับมาแล้วแล้วดูพี่รักเขาทำหน้านะคะแบบ คุณครูจะ
นั่นลูกแองนาย
หมูจ๊อก
ลูกเหรอลูกเหรอ
ลูกแกแล้วอ้าวนั่นนั่น คุณครูแม่งหมูโจ๊กใส่ลิงอะดูดูคนอะไรอุบาทมากหมูโจ๊กใส่ลิง อะไรนะคะหมูโจ๊กคืออะไรนะ
มอกจูเฮ้ย
คุณครูดูดูเอาเอาเอา
พอแล้ว
กลับคืนสู่ธรรมชาติ
อื่นเขา
เป็นไงคุณครู
ได้ได้มีความสุขกับลูกแล้วนะ
ไปดูงูไปดูงูคุณจิ๊บ
นี่ค่ะนั่นนกพิราบ นกพิราบเดินมาอ่ะอ่ะ
พิราบนี่เป็นสัตว์สายพันธุ์หายากนะฮะสัตว์สงวน
ไม่เคยมี ไม่เคยมีใครเห็นมา
เป็นสัตว์สงวนนะคะ
ไม่เคยมีใครเห็นสัตว์ชนิดนี้มาก่อนในชีวิต
นี่
สัตว์สงวนเลยหนูเห็นที่บ้านหนูจับไปทำลาบตลอด
เออลาบนกพิราบอ่ะให้น่ากินนะอยากลองกินดูมาก
กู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 
อ่ะนกพิราบเลยไปหาไอโตะแล้วค่ะ ไอโตะนี่มีเสน่ห์ต่อนกอ้าวไปละอะไรวะบอกแล้วอย่าไปไล่มันคิวมอนทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ผมเหรอ
ใช่เหรอคะตรงนี้นี่คือบ้านหมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อ่านชื่อ
มีคนเข้าไปอยู่ข้างในด้วยดูดูชื่อ
โฟกัสนะโฟมาโฟกัสนะคะ โฟกัสด้วย น้องไม้พี่เจอน้องแล้ว น้องไม้เคยมาอยู่ทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเจอกระต่ายเนี่ยมาเป็นชื่อเลย
เยดอง ทำอะไรกันอยู่ข้างในคะ
ดูดูดูข้างในดูข้างในเกมมาดูข้างใน โอ้โหมีการบอกรักเต็มเลย
อ้าว
เฮ้ยบนหัวไอ้โต
ไอ้โตดูไอ้โต
รักตีนใครวะ
รักตีน รักตีน
มีปากกาด้วยมาเขียนว่าอาจารย์มาแล้วจ้า เขียนได้อะในเนี้ยอะไรนะข้ามถนน ให้มองดูรถแต่ถ้าอยากมีอนาคตให้มองมาที่เรา มอง
เป็นอะไรกันเยอะ
เดี๋ยวใจเย็น อะไรคะเนี่ย
ใครโจอี้เนี่ยโจอี้นี่ใครใครคือโจอี้
ไป
กิฟเลิฟโจอี้
ใครคือโจอี้
ใครวะแม่งเดี๋ยวรันเปียวมาเห็นแล้วยุ่งเลย
โจอี้บาตันที่เป็นนักบาสดำๆตัวใหญ่ใช่ไหม
เยอะ
น่ากลัว
โจอี้บอยเฉย
โจอีบอย
แก๊งทองอุปถัมภ์
ทองอุปถัมภ์
รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลาย
ไอ้โตมาในบ้านเรานายอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราอยู่เพื่อน
นี่คือเรือนหอนะฮะ
เรียนขอของเขาสองคน
แม่งนึกถึงเพลงลาบานูนเลยอะดูหน้า
จับตัวดิ
อยู่กับใดเพื่อนเออ
พี่คิวมัน
ถ่ายเข้าในบ้านถ่ายเข้าในบ้าน บ้านโอ้จะเอาจนบ้านพังเลยเหรอ
คิวมอนถึงกับชะโงกดู คิวมอนบอก อืม น้องไม้ทำอะไรตรงนี้คนเดียวลูก น้องไม้ โอ้ยน้องไม้น่ารักสิ น้องไม้หนีเลยหนีใครวะ
สมน้ำหน้า
น้องไม้ เนี่ย
น้องไม้รู้อะไรกิฟเล็กมา น้องไม้วิ่งเลยเลยเมื่อกี้น้องไม้ชูเข้ากล้องอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือช็อกโกแลตชิพนะคะ ที่ตกตกอยู่เนี่ยนะคะ จริงๆสามารถหยิบมากินได้
ขี้
หยิบมาใส่นมแล้วก็กินนะ คุณครูเขาชอบ
ใส่นม
มันคือมันคือ
ทำ
นะแล้วดูดูเห็นไหมมันกินช็อกโกแลตชิพ
ไอ้นี่ ไมโล
เนี่ยเมื่อกี้ช็อกโกแลตชิพชิพอยู่เนี่ย
มันเป็นมันเป็นวัฏจักรเกิดตายวนเวียนกินขี้แล้วก็กินแล้วก็ขี้แล้วก็กินแล้วก็ขี้มาขี้มากินอย่างเงี้ย
ขี้มาเพื่อกินนะคะ
เนี่ยตัวเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาแล้ว ใหญ่มาแล้ว กระตุย บอกกินขี้มาลุมสามารถขี้ชุมนุมกินขี้กัน
ตัวเล็กอะน่ารัก
บอกแล้ว
เฮ้ยอีกตัวมันวิ่งมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี
คิดว่าอาหาร
เป็นอาหาร
น่าจะมีจุดสลับให้เล่น
น้องไม้ชินี่ชายชนแล้ว พี่ชอบปากมันมากเลยตอนปากมันแบบดึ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 บ
ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
เอาเอาเหยียบหัวกันแล้ว
เอา หนูชอบอีตัวเล็กเนี่ยที่หนูบอกให้ถ่ายอ่ะน่ารัก
ตัวเล็กอะตัวเล็กอะ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นตัวเล็ก
ขาวใสเลย
ขาวใสเลย
อุ้ยตัวนั้นอุ้ยอุ้ยตกแล้วตกอะตกน้ำขาตกน้ำไปข้างนึงละ
ตัวนั้นมันหนูเลยอ่ะ
นั่นดิ
นี่ เกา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 
สัตว์ฟันแทะแบบ
ฟันแท้ฟันแท้ ไอ้โดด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 ชินี่ชาชุนะแล้ว
รู้สึกว่าตัว รู้สึกว่าเอ้ยกินแม่แม่กินนมหน่อย
มันเป็นสายพันธุ์ที่น่ารักนะ
ยำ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 ใช่ดิเหมือนน้องไม้อะ
ไม่ใช่น้องไม้
น้องไม้เมื่อกี้ก็เจออีดอกไม้ไปแล้วนี่ก็เจอกระต่าย
น้อง น้องไม้น้องไม้กินนมน้องไม้กินนม
น้องไม้กินนมนมวัวเหรอ ไอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว น้องไม้ น้องไม้ขาวจั๊วเลยทำไมตัวนี้สะอาดกว่าตัวอื่นเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
หนูเพิ่งถูกเอามาปล่อย
เอ้ย
เอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยตีเหลืองเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อชินนี่ชายชาแนล
ตอนนี้กระต่าย ให้คนมาดู จัดห้องให้สะอาด
ดมดมดมกูไม่แดก ไอฉัดกูไม่แดก
จัดไม่แดก
ไอฉัดกูไม่แดก
เอ้ยตัวนั้นเอ้ยตัวนั้น ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
โอ้ย ยำยำยำดูมันพิงกันหมดเลยนอนพิงกันสบาย
เฮ้ยมีคุยกันด้วย
น่ารักที่สุดเลยป้าป้าป้า
น่ารักมาก
โอ้ยมุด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  ดูกระต่ายแล้วฟินนะคะ เอาละค่ะวันนี้อยู่กับสาระมีอยู่จริงกับ Gibpuri กับกิฟเล็กนะคะกิฟเล็กเข้ากล้องเลยค่ะ ค่ะโอเคค่ะวันนี้กิฟเล็กเขาจะมานำเสนอนะคะเกี่ยวกับจระเข้
นี่คือการจำแนกสายพันธุ์ของจระเข้นะคะ
จระเข้จำแนกสายพันธุ์นะคะแต่ตะตะโขงเนี่ยมันจะปากมันจะเรียวๆเล็ก
ใช่ปากจะเรียวๆเอาไว้จับปลานะคะ
ๆอ๋อไว้จับปลาเหรอ
ก็คือพวกนี้จะกินปลา มันจะไม่ทำลายพวกสัตว์บก
อันนี้ด้วยปะ
อันนี้ด้วยค่ะ เหมือนกันหมด
อ๋อถ้าเจอไม่ต้องกลัวดิ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะมันไม่ทำร้ายคนอยู่แล้ว แต่ว่ากัดเจ็บนะ
จะเจ็บอ๋อโอเคแล้วก็จระเข้น้ำเค็มกับจระเข้น้ำจืด
จระเข้น้ำเค็มจะดุร้ายกว่าจระเข้น้ำจืดเพราะว่า
เพราะว่า
ถิ่นอาศัย
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ดูจากลักษณะโค้งปากของมัน
เออจะว่าไปมันก็ดูน่ากลัวจริงอะ
ใช่
ข้างบนมันเป็นไคแมนกับ
เคแมน
อาริเอา
ที่จริงอ่ะต้องอ่านว่าเคแมน
อ๋อเหรอ
อืม
เคแมนกับ alligator นะคะทำไมสองอาทำไมสองตัวบนถึงว่าว่าดุสุดคะ
เพราะว่าสองตัวเนี้ยถือว่ากินสัตว์ใหญ่เป็นอาหาร
อ๋อ
จระเข้เคแมนถือว่าอาศัยอยู่ในที่ต้นกำถิ่นอาศัยอยู่ที่บึงเอเวอร์เกต
บึงอะไรนะ
บึงเอเวอร์เกตที่สหรัฐอเมริกา
โอ้ดูดูกิฟเล็กดูกิฟเล็ก อันนี้ไม่ได้อ่านนะคะไม่ได้อ่านกิฟเล็กเขาดูสารคดีมาแล้วเขามาบอก
จริง
<laughs> กิฟเล็กเขาชอบดูนะคะเขาแต่ดูอย่างนี้ดูเหมือนจระเข้น้ำเค็มใหญ่กว่าเลยอะ
ที่จริงจระเข้น้ำเค็มถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
อ้าว
แต่ว่าดุร้ายไม่เท่ากับพวกเคแมน
เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
จระเข้น้ำเค็มมาส่วนมากมันจะอยู่ในแอฟริกาอะไรเงี้ยเวลาเห็นเวลาดูสัตว์สารคดีเห็นพวกสัตว์อะไรข้ามน้ำเงี้ยไอตัวเนี้ยแหละมันจะมาดักรอแดก
โอ้ โอเคค่ะปะ
โดยเฉพาะพระแม่มันชอบมากเลย
น่าเกลียดมาก